ดูต่อยกสามครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ ขณะนี้ท่านกำลังชมการถ่ายทอดสด จากโดมกทจังหวัดสุรินทร์กับศึกวันรวมพลคนรักมวยครับ เดินทางมาถึงยกที่สามนะครับ มวยทีนี้สู้กันระหว่างทางด้านของราชัน สอสมนึกกับทางด้านของเพชรกำนันศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ยกสามนะ
เอา
ดู
เกมเปิดแล้วพี่รุ่งสุริยาเกมเปิดแล้ว
ดูให้ดีนะ อ่า
นี่ไล่แขนครับโอ้ศอกมาราชันโอ้ฟันคืนครับ
โอ้ย สับด้วย โอ้ยบวกคืนนะ ครับสับมาสับคืนเลยครับทางด้านของเพชรกำนันนะ สู้ยิบตาตลอดครับเตะ อ่าครับเตะขวาต่อยขวาของเพชรกำนันนะ
พิกัดที่ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมแดงลดจุดห้าน้ำเงินนี่ก็ลดไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ ครับอ้าวสู้กันเลยยกสาม
ดู โอ้ย อ่า อย่างนี้ อย่างนี้ใคร ใครหลับนะฮะ หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นี่ ใครมีโอกาสลงไปนอนฝันถึงพระอินทร์นะฮะ
เอา แม่เข่ามาแล้วราชันครับแม่ขณะที่เพชรกำนันก็พยายามครับแม่ไหลแขนเอาศอกมาเอาศอกคืน
โอ้โหให้มาให้ตอบนะฮะ ศอกมาก็ศอกคืน อ่า ซ้ายกับขวาครับ ซ้ายกับขวาใครถึงก่อน ขยับเข้าไปอีกครับน้องแบง หรือเจ้าราชันอ้าวโอ้ย
โอ้ขวาตามด้วยหมัดครับชุดนี้ของเพชรกำนัน
โอ้โห มีเอียงครับ ราชันมีเอียงนะ โดนหมัด
เอียงนี่ไม่ใช่เอียงแก้มคอยนะพี่รุ่งนะโอ้ขวามาอีกครับ
โอ้โห
เอา
อ่าคนละที
แม่อาศัยความสดครับทางด้านเพชรกำนัน
อ่า โอ้ยมา เพชรกำนันไม่ไม่กลัวรุ่นพี่แล้วครับ ไม่กลัวรุ่นพี่แล้วทางด้านของเพชรกำนันนะฮะ จับตาดูหมัดขวาครับหมัดขวาของเพชรกำนันนะต่อยได้ดีนะ อ่าเริ่มเดินแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับไปบวกด้วยศอกเลยครับมาสิ
โอ้เอา
มาสิครับ
แม่แข่งขวาคืนด้วยหมัดซ้ายครั้บราชัน
โอ ใครดีใครอยู่กับน้ำบานเอาโดนมากครับ
เอา
โดนมากครับเพชรกำนันครับ
โอ้อยู่ไม่อยู่ครับแบบนี้พี่รุ่งครับชุดนี้
โอ้ ย
เอา
อย่ากระพริบตา
โอ้เสียบซ้าย
โอ
ซ้ายไป้อีกครับแม่เพชรกำนันพยายามตั้งกำแพงครับ
อ่ะ โอ้โห ได้ได้ทีขี้แพ้ไล่เลยครับ
แม่แข้งขวาสกัดการบุกของราชันครับเพชรกำนัน
อ่า ขวามาขวามาซ้ายขึ้นระวังให้ดีครับ แทงคืนเลยครับ เอาเสียบคืน ราชัน ราชันตั้งกระนำแล้วแทงด้วยเข่าซ้ายครับ ซ้ายสองเมตร โต้คืนนะเพชรกำนันครับ
เอา แม่ราชันเอาเข่ามาสู้เลยครับตอน้นี้เอาแม่ไปอยู่
โอ ไปเลยครับอย่างนี้นะฮะ
ความฟิตความฟิตนี่ใครฟิตกว่าครับ ใครมามากกว่า
แม่สายหลุดนี่ก็ขวาคืนครับเพชรกำนัน
เอาเอา
โอ้
เอายังไงเอ่ย
ไม่
โอ
ม้วนเดียว้ไม่มีจบนะ
ไม่มีไม่ไม่มีม้วนเดียว
ม้วนเดียวไม่มีจบครับอย่างนี้นะ
เป็นหนังชีวิตเป็นหนังชีวิตเลย
แม่ ต้องบอกว่าเป็นเกมนอกกับใน
ดูว่าเอา เกมยังไม่ปิดครับแบบนี้นะโอ้โหหมัดนะ ต้องเสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกแล้วตอนนั้นของเพชรกำนันนะ โอ้ยเอาโยนทิ้งเลยครับ
แม่แบบนี้มันต้องมีภาคสองตามมาแหละครับแบบนี้
โอ้โหดี ยี่ห้อของรวมพลคนรักมวยนะ ยังมีมนต์ขลังก็ยังมีเสน่ห์ โอ้โห นี่คือผลงานชิ้นโบแดงที่ หมวดโซดาไหว้พรหมนี่จัด เป็นของขวัญคืนกำไรให้แฟนมวยครับ ถือว่าเป็นนัด birthday ที่คุ้มค่าเลยครับนัดนี้
พยายามเดินครับ
ออกแข้งไปยังติดนะ
เพชรกำนัน ราชันก็
ช่วงท้ายเกมครับ
บังและโต้ หมุนออกข้างครับ ราชัน ยกสุดท้าย ทีใบ ราชันเพชรกำนันก็เดิน ราชันทีบ อ้าวเก็บ แข้งขวา หมุนออกข้างมาทีบขวาจากยโสธร
ใครที่ ถือหางทางด้านของราชันครับหมัดเมื่อสักครู่นี้
หมัด หมัดมาแล้ว
หัวใจนี่หายแวบเลยนะ
เอาหมัดขวาเอ้นี่ เอา โอ้ ราชันรวบรวบไว้ก่อนครับล็อกแขนเอ เล่นกับเวลานะครับราชัน
เล่นกับหมดยกครับ
โอ้โหแล้วก็ชูมาที่แดง
หมดยกสุดท้าย
ข้าวเหนียวด่วนครับข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ราชันสอสมนึกเป็นฝ่ายชนะครับโอ้โหสุดมันเหลือ